Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ เหล่าซือทำบทเรียนเพื่อสอนภาษาจีนสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางนะคะ โดยบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับต้นจะลงทุกๆวันเสาร์ และสำหรับระดับกลางพบกันทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราซื้อจะมีบทเรียนเสริมแล้วก็ Podcast บทเรียนและเรื่องเล่าจีนๆของเก่ามาทยอยลงใน YouTube ให้ด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีบทเรียนพิเศษอื่นๆที่เราซื้อจะผลิตเพิ่มเติมตามมาเรื่อยๆ ตามแต่เวลาจะอำนวยค่ะ ถ้าสนใจเรียนจีนกับหยางเหล่าซือ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนจีนคุณภาพ ที่เราซื้อใส่ใจทำเพื่อทุกท่านทุกตอนเลยค่ะ
วันนี้เราออกจากสวนสัตว์ไปหาอะไรรับประทานกันบ้างค่ะ อาหารโปรดของเหล่าซือและลูกเสมอมานะคะ และเราก็ไม่พลาดที่จะไปรับประทานที่เมืองจีนในทริปนี้ ตั้งแต่มื้อแรกที่เราลงจากเครื่องกันเลยค่ะ มันก็คือสิ่งนี้ค่ะ หัวกัวนั่นเองค่ะ หรือว่าคนไทยเราเรียกว่าสุกี้นะคะ เราซื้อได้ไปลองร้านสุกี้ทั้งที่ปักกิ่งแล้วก็เฉิงตูนะคะ ซึ่งเฉิงตูทุกคนก็ทราบกันดีนะคะ ว่าเป็นเมืองที่สุกี้ดังมากๆค่ะ ที่ปักกิ่งนะคะ เราซื้อได้รับประทานไป 4 ครั้งค่ะ 3 ร้าน 3 สไตล์เลยค่ะทุกคน มีทั้งหม้อใหญ่แล้วก็หม้อเล็กแบบเดี่ยวๆ มีทั้งสุกี้สไตล์มองโกแล้วก็สุกี้สไตล์กวางตุ้งด้วยค่ะ ส่วนที่เฉิงตูนะคะ เราก็ไม่พลาดไปลิ้มลองสุกี้สไตล์เสฉวนแบบเผ็ดๆชาๆหรือว่าหม่าล่านั่นเองค่ะ พร้อมกับได้ดูการแสดงเปลี่ยนหน้ากากถึงโต๊ะเลยนะคะ บทเรียนในวันนี้ค่ะ เราซื้อจะไม่ได้มารีวิวอาหารนะคะทุกคน แต่จะมาสอนศัพท์ที่จำเป็นถ้าเราต้องไปสั่งสุกี้หรือว่าหัวกัวรับประทานกันที่เมืองจีนค่ะ พวกเราจะได้เห็นว่าเราซื้อสั่งผักแล้วก็เนื้อสัตว์อะไรมารับประทานบ้าง แล้วก็เครื่องดื่มยอดนิยมตอนรับประทานสุกี้ที่ขาดไม่ได้คืออะไรนะคะ ภาษาจีนเขาเรียกกันว่ายังไงค่ะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆให้เราซื้อแล้วเราไปสั่งสุกี้กินกันค่ะ ไปกันเลย ก่อนอื่นไปดูศัพท์หลักของเราในวันนี้เช่นเคยค่ะ คำว่าหัวกัว หัวกัวก็คือสุกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพินอินของตัวนี้เขียนยังไง คำว่าหัวนะคะ ที่แปลว่าไฟนะคะ มีพยัญชนะก็คือตัว h ค่ะ ออกเสียงเฮอ ส่วนสระผสมนะคะ ตัว u กับตัว o ออกเสียง u กับ o พร้อมกันค่ะ ได้อย่างนี้นะคะว่า u u ใส่วรรณยุกต์เสียงที่ 3 ไว้บนตัว O ค่ะ เพราะว่าตัว O มาก่อนตัว U นะคะ ตามลำดับของสระเดี่ยวในภาษาจีนค่ะ ตัวนี้ผันพร้อมเราซื้อกันค่ะเฮออัวฮัวฮัวหัวหัว หัว หัว เดี๋ยวเราไปดูพินอินของคำว่ากัวกันค่ะ กัวนะคะ มีพยัญชนะก็คือตัว G ออกเสียงเกอสระเดียวกับหัวมาสักครู่เลยนะคะ ก็คือ U กับ O ค่ะ ออกเสียง O นั่นเองนะคะ ใส่วรรณยุกต์เสียงที่ 1 เข้าไปค่ะ ผันอย่างนี้นะคะ เกออัว กัว กัว เสียงหนึ่งเลยค่ะ หัวกัว หัวกัวหมายถึงสุกี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเขียนตัวอักษร2ตัวนี้กันค่ะ คำว่าหัวมีเพียงแค่4ขีดเท่านั้นนะคะ เริ่มจากขีดนี้ก่อนค่ะ ให้เราเขียนแบบนี้นะคะ ในแบบของเราซื้อมันจะเป็นฟอนต์แบบที่ไปทางซ้ายนะคะ แต่ที่ถูกต้องแล้วหัวนะคะ ต้องหันหน้าเข้าหาตัวเหยินตรงกลางแบบนี้นะคะ ตัวที่1ค่ะ เส้นที่2แบบนี้นะคะ หันหน้าเข้าหากันค่ะ 2เส้นนะคะ แล้วก็3เป็นตัวเหยินอยู่ตรงกลางค่ะ 4ค่ะ หัวนะคะ มี4ขีดแบบนี้นะคะ ทุกคน ฝึกเขียนกันคล่องๆนะคะ ตอนนี้เราไปดูคำว่ากัวบ้างนะคะ กัวมีตั้ง12ขีดด้วยกันค่ะ เป็นส่วนประกอบทางซ้ายก่อนนะคะ เริ่มจากตัวนี้ค่ะ แล้วก็ 2 3 4 ตัว 5 นะคะ ลงมาแล้วก็ตวัดขึ้นเป็นเส้นเดียวกันเลยค่ะ จากนั้นมาดูส่วนประกอบทางขวาค่ะทุกคน เป็นสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ มี3ขีดจำได้นะคะ สี่เหลี่ยมทุกครั้งจะต้องเขียนด้วย3ขีดแบบนี้นะคะ และเส้นต่อไปค่ะด้านล่างนะคะ 9 10 11 แล้วก็ 12 ค่ะ หัวกัว หัวกัวหมายถึงสุกี้ค่ะ หยุดแล้วฝึกเขียนให้คล่องก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การสั่งสุกี้รับประทานกันค่ะ เอาละค่ะ เขียนคำว่าหัวกัวแล้วก็อ่านออกเสียงกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งหัวกัวกินกันค่ะ จากในภาพนะคะ เราจะมีของ ต่างๆมากมายนะคะ ที่ได้รับประทานเป็นสุกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูค่ะ เราจะได้เห็นเยอะกว่านี้นะคะ จากในภาพค่ะ ไปดูนะคะว่าเราจะต้องเริ่มสั่งจากอะไรเวลาเข้าไปในร้านสุกี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ พนักงานเขาจะถามเราก่อนค่ะว่าเราต้องการกัวตี่อะไรค่ะ กัวตี่ก็หมายถึงน้ำซุปนะคะ มีให้เลือกหลากหลายค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนนะคะ ก็คือชิงทัง ชิงทังก็คือซุปน้ำใสๆนะคะ แต่ก็ไม่ใส่ซะทีเดียวนะคะ ก็จะมีใส่สมุนไพร แล้วก็บางครั้งก็จะมีต้นหอม มีเห็ด มีพุทราแดงแบบในภาพอย่างนี้มาให้ดูด้วยค่ะ อันดับที่2ก็จะเป็นหมาล่าทังหมาล่าทังก็คือเป็นซุปหมาล่านั่นเองนะคะจินทัง จินทังก็คือซุปเห็ดค่ะทุกคน และสุดท้ายเป็นซุปโปรดของลูกสาวเราซื้อต้องไปทุกครั้งก็ต้องสั่งซุปนี้ตลอดเลยนะคะเวลารับประทานสุกี้ก็คือ ฟันเฉียทังซุปมะเขือเทศค่ะเด็กๆทานได้ไม่เผ็ดนะคะเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะฟันเฉียทังก็คือซุปมะเขือเทศค่ะ และหม้ออย่างนี้นะคะที่แบ่งเป็น2ช่องแบบที่เห็นในภาพนี้เขาจะเรียกว่า เยือนยางกัวเยือนยางกัว ก็คือหม้อที่แบ่งเป็น2ช่องแบบนี้นะคะ เยือนยางจริงๆก็คือเป็ดแมนดารินค่ะที่มันชอบอยู่กันเป็นคู่ๆค่ะเขาก็เลยเอามาตั้งชื่อหม้อประเภทนี้นะคะว่าเยือนยางกัว สุกี้หม้อเยือนยางค่ะ เมื่อเราสั่งซุปเรียบร้อยและสั่งอาหารเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้ไปตักเครื่องปรุงนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบุฟเฟ่ค่ะคิดเป็นรายหัวเหมารวมไปเลยนะคะแล้วก็ปรุงเอาตามใจชอบเลยค่ะเครื่องปรุงนะคะจะเรียกว่าเถียวเลี่ยว เถียวเลี่ยว ถ้าทุกคนเคยรับประทานสุกี้จีนที่เมืองไทยลักษณะนี้นะคะก็จะเห็นว่าเขาจะมีเครื่องเคียงเป็นพวกผักดองอะไรมาให้ด้วยบางครั้งก็จะมีขนมหวานแบบถั่วเขียวต้มน้ำตาลบ้างหรือว่าเป็นเห็ดหูหนูขาวต้มน้ำตาลบ้างนะคะแล้วก็จะมี ผลไม้ค่ะที่ขาดไม่ได้ค่ะแต่ที่นี่จะไม่มีของหวานแบบเป็นเค้กเป็นขนมหวานๆแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเถียวเลี่ยวสไตล์จีนค่ะเอาไว้ สัปดาห์หน้านะคะเราจะมาสอนวิธีการ เลือกเถียวเลี่ยวหรือว่า ชื่อเรียกเถียวเลี่ยวต่างๆเขามีอะไรให้เราปรุงบ้างนะคะเป็นภาษาจีนค่ะเราจะได้อ่านตัวอักษรและเข้าใจนะคะว่าแต่ละอย่างคืออะไรจะได้เลือกปรุงได้ถูกค่ะ ได้ซุปแล้วได้น้ำซอสแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องลวกในสุกี้กันค่ะ อันดับแรกเลยค่ะที่นั่นจะรับประทานเน้นเนื้อสัตว์ก่อนเลยนะคะเวลากินสุกี้นะคะก็จะเป็นหยางโร่กับหนิวโร่เป็นหลักค่ะหยางโร่ก็คือเนื้อแกะนะคะส่วนหนิวโร่ก็คือเนื้อวัวค่ะเขาจะรับประทานเนื้อหมูกับเนื้อไก่น้อยนะคะแต่บางร้านก็พอจะมีให้สั่งได้ค่ะ ไปดูอันดับต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นของโปรดของลูกสาวเราซื้อทั้งสองอย่างเลยนะคะก็คืออู่ชันโร่ อู่ชันโร่ ก็คือแฮมกระป๋องนะคะแล้วก็ อีกอันนะคะภาพทางด้านขวาดูออกไหมคะว่าคืออะไร มันคือเลือดเป็ดค่ะภาษาจีนจะเรียกว่ายาเสีย ยาเสียก็คือเลือดเป็ดค่ะ ไปดูประเภทผักกันบ้างค่ะทุกคนมีไปช่ายก็คือผักกาดขาวแล้วก็ห่าวจือกันอันนี้ที่เมืองไทยไม่มีนะคะ ผักนี้อร่อยมากค่ะหวานกรอบค่ะ อันดับต่อไปค่ะประเภทผักอีกแล้วนะคะโอเพียนก็คือรากบัวนะคะแล้วก็หั่นเป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะ โอเพียน ส่วนด้านขวานั้นก็คือตงกวาเพี้ยนค่ะเป็นฟักเขียวนะคะหั่นเป็นสไลด์แบบนี้เหมือนกันค่ะก็จะเรียกว่าเพี้ยนนะคะตงกวาเพี้ยนก็คือ ฟักเขียวสไลด์ค่ะ ไปดูอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือเต้าหู้นะคะอันนี้จะเป็น ฟองเต้าหู้เขาเรียกว่าฝูจูอันนี้ก็ของโปรดลูกสาวเราซื้อค่ะไปทุกครั้งทานสุกี้ก็ต้องมีอันนี้เลยฝูจูฟองเต้าหู้ค่ะ ไปดูเห็ดแล้วก็เต้าหู้เพิ่มเติมค่ะ ประเภทเห็ดรวมนะคะเขาจะสั่งว่าจุนกูพินผันคำว่าพินผันตัวนี้นะคะก็คือการแบบว่าเอาหลายๆอย่างมารวมกันอยู่ในจานเดียวนะคะเขาเรียกว่าพินผันอันนี้เป็นเห็ดรวมนะคะก็เรียกว่าจุนกูพินผันจุนกูก็คือเห็ดนั่นเองนะคะ เห็ดหลากหลายประเภทค่ะ ทีนี้ไปดูทางขวานะคะมีเต้าหู้2อย่างก็คือเต้าหู้2ประเภทนะคะก็คือมีทั้งเต้าหู้สดแล้วก็เต้าหู้แบบชนิดที่แช่แข็งเขาเรียกว่าต้งโต้ฝูค่ะ เซียนโต้ฝูก็คือเต้าหู้สดแล้วก็ต้งโต้ฝูเต้าหู้แบบแช่แข็งนะคะแต่นี้ถ้าเราจะสั่งเต้าหู้รวมมิตรแบบนี้เราก็จะสั่งว่าเต้าฝูพินผันเต้าฝูพินผันก็คือเต้าหู้รวมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูประเภทเส้นกันบ้างนะคะมีเนื้อมีผักมีเต้าหู้มีเห็ดพร้อมแล้วไปดูประเภทแป้งๆเส้นๆบ้างค่ะเฝินซื่อเฝินซื่อก็คือวุ้นเส้นค่ะส่วนทางขวานี่ของโปรดเหล่าซือนะคะเขาเรียกหมอหยู่ซือหมอหยู่ซือก็คือหัวบุบเป็นเส้นๆค่ะเป็นทำจากหัวบุบนะคะหมอหยู่ซือ ถัดมาค่ะประเภทเส้นอีก2อย่างก็คือลาเมียน ลาเมียนก็คือบะหมี่แบบใช้ดึงมือนะคะส่วนอีกอันหนึ่งก็คืออูด้งที่เราชอบรับประทานกันนะคะก็เรียกว่าอูตงเมียน อูตงเมียน อูด้งค่ะ ถัดมาค่ะไปดูของประเภทแป้งบ้างนะคะอันนี้ค่ะเช่าปิ่งเช่าปิ่งอันนี้คนจีนก็นิยมรับประทานกับสุกี้นะคะแทนข้าวหรือว่าหมั่นโถอะไรพวกนี้นะคะเช่าปิ่ง ถ้าให้เราซื้อแปลตามที่เราซื้อเข้าใจก็คล้ายๆกับเป็นขนมเปี๊ยะที่ว่าไม่มีไส้นะคะเป็นแป้งล้วนๆแล้วก็มารับประทานกับ สุกี้ได้นะคะเป็นอาหารประเภทแป้งค่ะเช่าปิ่งแต่ถ้าแปลตามตัวอักษรคำว่าเชาตัวนี้ก็แปลว่าอบหรือว่า ปิ้งย่างนะคะแล้วก็ปิ่งก็คือแป้งค่ะก็คือเป็นแป้งอบนั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะขาดไม่ได้ก็คือเครื่องดื่มนั่นเองนะคะ เครื่องดื่มยอดนิยมนะคะที่นิยมรับประทานคู่กับสุกี้เพราะว่าสุกี้นั้นร้อนนะคะก็จะต้องมีเครื่องดื่มชนิดที่คลายร้อนอย่างเช่นส่วนเหมยทัง ส่วนเหมยทังก็ช่วยดับร้อนได้นะคะเป็นน้ำบ๊วยค่ะทุกคนส่วนอีกอันนึงนะคะเหลียงฉาก็คือเป็นพวกชาสมุนไพรต่างๆค่ะเหลียงฉายอดนิยม2ยี่ห้อนี้เลยค่ะหวังเหล่าจีหรือว่าเจียตัวเป่า ก็เป็นชาสมุนไพรค่ะ รวมๆว่าเหลียงฉานะคะ เอาละค่ะจบแล้วนะคะเราสั่งสุกี้รับประทานกันที่เมืองจีนได้แล้วใช่ไหมคะเริ่มจากสั่งน้ำซุปก่อนแล้วก็สั่งเครื่องมาลวกสุกี้นะคะแล้วเราก็จะไปตักเครื่องปรุงน้ำซอสรวมถึงอาหารประเภทแป้งแล้วก็น้ำเครื่องดื่มก็สั่งเป็นแล้วนะคะตอนนี้ก็ รับประทานให้อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาทบทวนและฝึกอ่านคำศัพท์เมื่อสักครู่นี้กันนะคะ หลังตูเหอฟู่สีอ่านออกเสียงและทบทวนศัพท์วันนี้เยอะหน่อยนะคะตั้งใจและฝึกอ่านไปพร้อมๆกันค่ะพร้อมนะคะไปกันเลยค่ะหัวกัว หัวกัว หัวกัวสุกี้ค่ะ ไปดูเครื่องปรุงในสุกี้นะคะคำแรกค่ะกัวตีกัวตี กัวตี น้ำซุปสุกี้ค่ะมีซุปอะไรบ้างนะคะชิงทัง ชิงทัง ชิงทังซุปใสค่ะหมาล่าทัง หมาล่าทัง หมาล่าทังซุปหมาล่าค่ะ จุนทังจุนทัง จุนทังซุปเห็ดค่ะ ฟันเฉียทัง ฟันเฉียทัง ฟันเฉียทังซุปมะเขือเทศค่ะ ส่วนหม้อสุกี้แบบสองช่องก็จะเรียกว่าเยือนยางกัวเยือนยางกัว เยือนยางกัวหม้อสุกี้แบบสองช่องค่ะ ถัดมาค่ะเถียวเลี่ยวเถียวเลี่ยวเถียวเลี่ยวก็คือเครื่องปรุงน้ำจิ้มนะคะ อันดับต่อไปค่ะเนื้อสัตว์บ้างนะคะหยางโร่ หยางโร่ หยางโร่เนื้อแกะ หนิวโร่หนิวโร่หนิวโร่เนื้อวัว อู่ชันโร่ อู่ชันโร่ อู่ชันโร่แฮมกระป๋อง ย่าเสีย ย่าเสีย ย่าเสียเลือดเป็ด ไปดูประเภทผักค่ะ ป๋ายช่าย ป๋ายช่าย ป๋ายช่ายผักกาดขาว เหาจื้อกัน เหาจื้อกัน เหาจื้อกันผักเหาจื้อกันนะคะ ที่ใบเขียวๆเป็นแฉกๆอะค่ะ ต่อไปค่ะ14ค่ะโอเพี้ยน โอเพี้ยน โอเพี้ยนรากบัวแผ่น ตงกวาเพี้ยน ตงกวาเพี้ยน ตงกวาเพี้ยนฟักเขียวแผ่นค่ะ เต้าหู้นะคะฟองเต้าหู้ก็จะเรียกว่าฝูจู ฝูจู ฝูจูฟองเต้าหู้ค่ะ ยังไม่หมดนะคะทานให้อร่อยต้องสั่งมาเยอะๆแบบนี้ค่ะต่อไปค่ะจุนกูพินผาน จุนกูพินผาน จุนกูพินผานก็คือเห็ดรวมค่ะ เต้าฝูพินผานเต้าฝูพินผาน เต้าฝูพินผานก็คือเต้าหู้รวมค่ะ 粉丝粉丝粉丝วุ้นเส้น 魔芋丝魔芋丝魔芋丝เส้นบุก ลาเมียน ลาเมียน ลาเมียนบะหมี่ราเมียนอูตงเมียน อูตงเมียน อูตงเมียนเส้นอูด้ง หน้าสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เช่าปิงเช่าปิง เช่าปิงขนมเปี๊ยะแบบไม่มีไส้ค่ะพอจะนึกภาพออกนะคะ อันดับต่อไปเป็นเครื่องดื่ม2อย่างค่ะส่วนเหมยทัง ส่วนเหมยทัง ส่วนเหมยทังก็คือน้ำบ๊วย สุดท้ายค่ะเหลียงฉา เหลียงฉา เหลียงฉาชาสมุนไพรค่ะ
好了，这就是今天的课了，别忘咱们口号啊！我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ感谢大家关注，咱们下集再见。